สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้สนางก็สิพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้อง มาเล่นอยู่ในเฮือนแม่ฮัก ตัวที่สนางถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งหั้นแหละ ที่ว่าสนางตัดหญ้าหั่นเด้พี่น้อง แล้วก็พากันนั่งกินหมี่กะทิแม่ฮักเพิ่นเฮ็ดหมี่กะทิสู่กินหั้นนะ สาวนางก็เลยได้ออกมานั่งเล่นนำเพิ่นกินหมี่กะทินำกันอยู่หลังบ้านสวนป่ากล้วยนี่แหละ หมากกล้วยเพิ่นกำลังตึงสุดอันนั้นแหละ สุดปีเลย บัดนี้เฮาก็ไปกินหมี่กะทิกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมี่กะทินี่เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บนี่พี่น้องนี่ นี่แม่ฮักเพิ่นเฮ็ด <laughs> กับน้องมิว บัดนี้เฮาก็มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป้านะ
มา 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 กิน กิน ลงมือ ลงมือ
ไปที่บ้านแม่ ฮะ ไปที่ไหน
ถ้าอะไรหรอก เคยนั่งยากเด้ เจ็บขา
ใส่มัน
มาได้ไข่นี่เนี่ย
คัน
สบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อ หมดทุกคน
อันนี้ก็แม่ฮัก
ใครไม่ได้ใครนี่
แม่ฮักสาวนาง
มากินหมี่กะทินำกัน
พี่น้องก็คือสิเคยเห็นนั่นแหละ เพิ่นก็ไปเข้ากล้องนำสาวนางมื้อนั้นอยู่ในเฮือนเลยพี่น้อง กินไปเข้า ใส่น้ำตาลบ่ ไปนะ
มันจะแซ่บอยู่
มันจะไปให้แม่มันเข้า
เออ นี่กะปิ หมากเผ็ดทอดพี่น้อง เผ็ดแห้งทอด กินกับแซ่บๆ
บักนาวใส่ก่อน
หมากนาวน้องมิวกะ
ใส่รสบักนาว
ให้ใส่หมดเลย
ใส่น้อยนึง มันจะผสมลูก
อ้างหมักหมูสม
สมหมด
ใส่ให้ละลาย
เท่าไหร่
ใส่กินหลาย
กินไหนก็ใส่
ใส่อีก
พอแล้ว ชม
ลองชิมน้ำมันก่อน
นั่งหลังบ้าน กกกล้วยไปแหละ
สมหญ้า
แซ่บ
สมหญ้า สมวิว
สมวิว กกกล้วย กกสีดา ข้างหลังเลยไหม
แม่แซ่บแต่ยังไม่ได้กิน
แซ่บปะลูก นั่งยากเด้
บ่ตั้งนั่ง
กินก่อน
บ่ได้แหละ
แม่เฮากินก่อนจะอีก
ก่อนเด้อ
มา มา มากินนำกัน เบิ่ง แม่เสียนะ
คุณนับเข้ามาสอบ
นั่งขัดสมาธิกันเด้อ ป้าลุง
มาบ่เผ็ดดิบ
เอฟซี เบิ่งขัดสมาธิดีๆ ลูก เจ้าฮะ
ต้นน้อยแล้วก็เฮ็ดอยู่ ต้นน้อยก็เฮ็ด
เออ เราก็เฮ็ดคือกัน
คือยิ่งต้องนั่งแบบนี้เลยแม่ นี่แม่นี่แม่
ตำน้ำเพชร
จะทำหนัง
พวกนายกัน
เขาจะมา
จะสอนว่าลงตลาด
คือสิแม่นเห็นระบายมันคือนะ
มันตลาดน้อยน้อยอย่างไร
แล้วเขายังลงไปเนาะแล้วเรียกกันเนาะ ยังสิพาแม่หักยังสิเลยลงเอกสารก่อนลูกสาวเพิ่น ฝากเอกสารมาแต่เวียงจันทน์ แต่สิพากันลงไปเฮือนดีเฮือนดีหลุมเฮือนแหละพี่น้อง
ไปอย่าง
เพิ่นเสียเมื่อคืนนี่แล้วสิพากันลงไปสอยเวียงอยู่เฮือนดีเอาอะ
ไปกับคุณแม่ เฮ้ยเราจะกินหมดแล้ว
เป็นถังครับทำใหม่ๆกรอบๆเลย
กินหมดแล้ว
เนาะแบบว่า เรื่องมันมากแค่อ้วน
กรอบ
ป้านาอามากินน้ำกันเด้อจ้า
ๆน้องแมว
จ้าว่าเลยแห้ง
กรอบผักเนาะ หอมเอก
มาใส่ มันสมยุแต่มันแซ่บ กรอบอะ
คำละหมากคำละหมากหมากละคำ
แม่เอามาดูเพลงมันกินนิดนึง แล้วก็กินหมดเหนื่อยเลยอะ
มันท้องมันด้วยลูก
น้ำคือดีแซ่บ
คือใช่แบบน้ำฮะ
แม่เอามาก่อนเอาก่อนเดี๋ยวค่ะ กินนิดนึง กรอบอะ ไม่ไหลเลย เผ็ด
ว่ายังไปใส่ถุงวาน
เอาอยู่ข้างล่างเหรอ
กินน้ำก่อนโอเค
นี่ไม่เท่าเลยว่ามันตกยากตกง่าย
เอามาเนี่ยทำไมผักก่อนจากไหนนะ
อ้าวนี่
ไม่เท่าเลยก็เอาจอกหน่อยหรอก
นักแทะ
อ้าว ไม่เอา
ถ้าเกิดว่าให้เอา
ไม่กินด้วยหน่อย
กูพา
กินหรอกกินน้องมิวกับมดทะได้ถ้วยได้นี่
สามถ้วยแล้วมั้ง
ถ้วยที่สามแหละนี่เพิ่นกินนี่เพิ่นว่าแซ่บแซ่บแม่เพิ่นว่า แม่เฒ่าเฮ็ดแซ่บ เพิ่นก็แบ่งเฮ็ดขายแหน่ ขายแหน่กินนำเองแหน่เนาะแม่
กินนำกันลูกหลานกิน
กินเองขายแน่กินเองขายแน่นะ
อืม
<laughs> คือใจกินดูบ่
อืม ป่งๆนะ
แม่ที่เอาเต็มปากเลย
อืมค่อยลูก อืม
มันก็ขายจากร้านอยู่
อืม
อร่อย <laughs> อืม ก็มาทำอย่างนี้
เผ็ดหักแซ่บพี่น้องเอ้ย
มาก็มาทำอย่างนี้อันนั้นมันออก
อันนี้ เจ้ากินบ่ได้ลูกเจ้ากินบ่ได้บ่กิน
น่ะ
ฉันกินเลนตัวนี้นี่ อ๋อ
<laughs>
อืม
กรอบอ่ะ
อืมกรอบ
ทอดกรอบ เราอยากกินทอด
อืม มันสีหมากได้ไหมถาเอ้ย
นะมันกินแล้ว
ชุดหมากมันกินอะไรเนี่ย
มาตกเป็ดดิบ
อืม
แน่ๆในห้องนี้คือลม
คันมีกะทิแหละ ต้องมักเผ็ดแห้งทอดเนาะ
ทอด
คันข้าวปุ้นแล้วมักเผ็ดดิบ
แม่น อืม
หน่อยเจ้าอีกที่มืดละ แม่แม่ต้องแม่กินแข่งกันไป ใช่ไหม
อืมใช่คนต้องลองแมวเนี่ย
ฮะ
ต้องลองแมวเนี่ย
เอ้ย
อืม
เราอยากกินมันเสียงออกนั้น
บ่กินลูกบ่กิน
มันจะ
มันแสบตา
เอาไม่ออกให้ เออ แดงดุ
อืมเผ็ดอะไรแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันหามากนี่แล้ว
ไม่ แม่สิบเพชรดอก
เผ็ดแห้งนี่ค่ะ เผ็ดผักขนาด
แม่จะบอกกินมาหมักเพชรนี่
อืม บ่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 
เป็นยังคือกินใส่กิน
ไม่เฒ่าได้เรากิน
อ่า
นี่นะเป็ดดิบ
อืมแม่เฒ่าเรากินเผ็ดดิบแม่กินเผ็ดแห้งทอดแซ่บ
มันทอดมันกินมันหมด
เขาก็มากินแต่เขาไม่
อืม
เป็นแค่
อยากแล้วไม่ต้องยังไงก็ไปกินเยอะ
แม่เฒ่าเราบ่มักเผ็ดทอด
อ้าว เขาก็เลยเรากินอยู่
อืม
กินมันหมด
ถ้ากินยังบ่หมดครับ กำแพงบังเนาะ แล้วมันบ่ล่มปานใดเนาะ
อืม
หมากหุ่งกะไปกินสุกเนาะ
อืม
บักหุ่งใหญ่เลย
มาหาหมดบ่ให้ต้อยเลยบ่ให้ต้อยจำนะวะ
หมากกล้วยก็สุกแล้วเขาบ่เอาลง
ก็เลยกินหมด
ของเขาฮะ หาหนังส้มมันกรอบๆ กกล้วย หมากหอกหมากหุ่ง
แม่นแหละ เห็นแต่บักหุ่ง
ตอนเรามาอยู่เวียงอะ หมากหุ่งกกน้อยๆ หนึ่ง สาวนางก็ฮักษาไว้อยู่ได้หมากหุ่งหั่น บัดเรามาแหละ
ใหญ่ขึ้นเนาะ
ใหญ่ขึ้น แล้วก็บ่ยั่งแน่ สาวนางก็มาอยู่บ้านเด้ ช่วงนั้นกะ ช่วงโควิดค่ะ พอดีเพิ่นมาก่อนสาวนาง
พอดีแม่เฒ่าเพิ่นมาก่อน
เพิ่นได้มานำหลังเนาะ
เออ แม่นะว่ามื้ออื่น มื้ออื่น
มา
แต่ยังบ่มา
ไปนำ ช่วยเขาเมือบ้าน
ตอนโควิดบ่มีเงินเด้อจ้ะ มาก็ยังคือเก่าอยู่
ตา ตา
มาโควิดยังบ่วิดบ่เนี่ยค่ะ เงินไทย โอ้ย
ต
ตายแล้ว
ตา ตา
หาโรงเรียนใหม่ก็จะเฮ็ดเอาแล้วเนี่ย
เอ้ย เราไม่กินไม่ได้
ก็สาวนางสิบ่เอาน้องมิวไปเด้อพี่น้อง สาวนางบ่มีเงินจ่ายค่าโรงเรียนให้ ค่าโรงเรียนก็เดือนละ 1,000 บาทแล้ว สองเอื้อน้องก็พอดี 2,000 สาวนางบ่ไหว ให้เอื้อยไปก่อน
600,000 เนาะ
ให้เอื้อยเพิ่นไปเรียนก่อน เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่ ป.3 แล้ว
วันหยัง
นี่เป็นพฤหัส
แล้วน้องมิวเพิ่นยังอยู่อนุบาล สาวนางก็เลยบ่เอาไป
วันศุกร์
วันศุกร์มาเนี่ยลูก
เบิ่นเด้
เสาร์
เห็นวันเสาร์
เบิ่นโรงเรียนพักบ่ ดีได้อยู่กับแต่
สาวนางก็ยังบ่ทันมีเงินจ่าย เอื้อยเพิ่นอยู่ห้องใหญ่ แล้วสาวนางก็ให้เพิ่นไปก่อน เอื้อย น้องยังอยู่อนุบาล สาวนางก็ให้หยุดก่อน ให้หยุด มาแล้วยังให้เฮียนนำหลังเอาก็ได้ เพราะว่าเฮาเข้าโรงเรียนเสียเงินเลยพี่น้อง บ่คือเข้าโรงเรียนรัฐ
มาแล้วเขาเงินคือบ่หัน
คันเข้าโรงเรียนนี่ไคแน่ เพิ่นพรก็เก่ง เพิ่นก็ได้อ่านได้เขียนเป็น อังกฤษเพิ่นก็อ่านได้ คือแบบเฮาเข้าไปโรงเรียนแบบทอง น้องทองกะ เพิ่นก็สิบ่ได้หยังหลาย ภาษาอังกฤษเพิ่นก็สิบ่ได้
แม่อยากไปโรงเรียนตอนค่ำมีห้องน้อยนำ
ห้องโรงเรียนทองเราอยู่ไกลลูก เอา คลิปนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้า บ๊ายบาย
โอ้